ครับผมใกล้จะปีใหม่แล้วนะขับรถกลับบ้านต่างจังหวัด ผมเชื่อได้ว่ารถติดแน่นอน รถติดไม่เท่าไหร่นะขยับนิดนึงเหยียบขยับนิดนึงเหยียบเบรกโอ้โหตาย ความร้อนขึ้นแน่นอน ถ้าคุณไม่รู้แล้วก็ไม่เช็คสิ่งนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูกันหน่อยขับรถไกลๆต้องตรวจเช็คสภาพกันนะไม่ได้เลย อย่างแรกง่ายๆน้ำยาหม้อน้ำ แห้งหรือเปล่าแห้งหรือเปล่าขออนุญาตเปิด อันนี้ไม่แห้งนะเห็นไหมกระชอกเพราะเมื่อกี้เพิ่งสตาร์ทรถไปแต่ห้ามเปิดตอนข้างร้อนนะหน้าแหกใช่แล้วก็ความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นพัดลมเนี่ยติดหรือเปล่าถ้ามองอย่างนี้ก็มันก็ไม่ติดนะเพราะไม่ได้สตาร์ทก็ขึ้นรถสตาร์ทสักนิดนึงเช็คเนี่ยก็จะมองนะไอ้พัดลมตัวนี้ก็จะหมุนเห็นไหมขาวๆตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมแหย่ให้ดู ตรงนี้ ได้นิ้วขาดใช่นะหรือจะเป็นอะไรล่ะ สายพงสายพานก็ถ้ามันแตกลายงาแล้วก็เปลี่ยนเนาะรอยรั่วซึมของหม้อน้ำ แต่ถ้าอันนี้คือวิธีเช็คเบื้องต้นแต่ถ้าเราไม่มั่นใจก็เอาเข้าเช็คศูนย์บริการใกล้บ้านท่าน เพื่อความปลอดภัยของรถแล้วก็ เวลาขับไกลๆเนาะฝากไว้เสียแบงค์เป็นห่วงเนาะ เดินทางไกลๆกลับบ้านก็ตรวจเช็คสภาพให้นึงก่อนเดินทางปีใหม่นี้ถ้าไม่เช็คก็พกพัดไปด้วยเผื่อรถมันเสียกลางทางก็เอาไปพัดร้อนๆ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้โชคดีปีใหม่บ๊ายบาย